psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มตรงนะคะ และ แปดโมงเช้า แน่นอนแหละว่าในวันศุกร์นะคะ วันสบายๆแบบนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องบนทีวีดาวเทียม และตอนนี้ค่ะกระแสที่ถือว่ามาแรงสุดๆนะคะ และทุกคนจับตามองสำหรับการนำเสนอช่องต่างๆนะคะ ด้วยคุณภาพแบบ High Definition หรือว่า เอช ดี นั่นเอง ในส่วนของกล่องรับสัญญาณเองนะคะ ก็มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมารองรับ ส่วนในเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ เจ้าของช่องต่างๆเนี่ยต่างก็พัฒนากันเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอช่องที่มีคุณภาพนะคะ ผ่านช่องทางที่เป็น High Definition ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบชัดๆค่ะ ซึ่งก็หมายรวมถึงช่องในรูปแบบของ Home Shopping ค่ะ วันนี้เองนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเขากับอีกก้าวหนึ่งในการนำเสนอช่องรายการแนะนำสินค้านะคะ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดี เพราะเขานำเสนอมาแล้วกว่า สาม ปีค่ะสำหรับช่อง Shop at Home กับรูปแบบที่อาจจะพัฒนามากขึ้นนะคะ และมีความหลากหลายมากขึ้น กับก้าวสำคัญที่เขาจะนำเสนอรายการและสินค้าต่างๆ ในคุณภาพแบบคมชัดสูง High Definition ค่ะ
ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งยิ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของการนำเสนอสินค้าบนทีวีเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับการเติบโตของตลาดก็ถือว่าดีมากนะครับตอนนี้ก็เข้าใจว่าเราเรามีการแข่งขันมีการพัฒนานะครับก็เป็นการตอบรับสามปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จ เป็นอย่างยิ่งนะครับอัตราการเติบโตอะไรมีทุกปีอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอย่างของปีที่แล้วเนี่ยของบริษัททิวเล็กเองเนี่ยเราก็ได้เข้านำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ได้ผลการตอบรับจากนักลงทุนที่ดีนะครับมันก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นว่า ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจมีอัตราการเติบโตที่ดีนะครับบวกกับกระแสของ อย่าเรียกว่ากระแสดีกว่าครับเป็นผลลัพธ์ของลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามามากขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกิดมีการแข่งขันเราจะเห็นว่าเรามีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเกาหลีนะครับทั้งทั้งสองทั้งสองช่องนะครับแล้วก็จะมีของประเทศญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วของทีเล็กเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราก็ได้รับการทาบทามนะครับจากทุกคนนะครับรวมถึงนอกเหนือจากนี้นะครับต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ตะวันตกนะครับหรือทางอเมริกาทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่เราก็ยังคง position ว่าเราเป็น บริษัทของคนไทยนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะทำบริษัทของคนไทยนี่แหละได้โตขึ้นนะครับเพราะว่าตัวสินค้าหรือตัวรูปแบบของการนำเสนอเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
หากคุณมองหาชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราขอเสนอตัวช่วยแสนสะดวกในบ้านของคุณ เพลิดเพลินกับการบริหารร่างกายแนวใหม่ พร้อมเคล็ดลับความงามที่คุณปรารถนา เรามุ่งมั่นตั้งใจคัดสรรเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ให้การใช้ชีวิตประจำวันของคุณ เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น
Shop at Home ของเปิ้นดีแต๊แต๊เจ้า
Shop at Home สถานีช้อปปิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การที่มี player เข้ามานะครับแล้วก็ทำมันเป็นการผมมองว่าหลายๆคนมองว่าคิดว่าจะเป็นคู่แข่งแต่กลับกันครับผมคิดว่าการเข้ามาของ player ใหม่ๆเนี่ยจะเป็นการสร้างตลาด นะครับทีเล็กเราเชื่ออย่างนี้ครับเราเชื่อว่าตลาดของธุรกิจ home shopping หรือ tv ช้อปปิ้งเนี่ยโตได้อีกเยอะ นะครับถ้าคุยกันก็คือเค้กก้อนนี้เนี่ยเราเรากินคนเดียวเราคงไม่อยากกินคนเดียว นะครับแต่เราจะทำให้เค้กก้อนนี้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นและมี standard มีความสวยของอุตสาหกรรมนี้มีมาตรฐานในการบริการนะครับไม่ใช่ว่าโอ้สินค้าอะไรก็สามารถขายบนนี้ได้มันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับเราถึงจะเราถึงอยากเห็น player ที่มีความแข็งแกร่งเข้ามานะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้สักครู่นี้เลยว่าการ บริษัทที่เข้ามาเนี่ยครับเป็นรายใหญ่ เพราะฉะนั้น standard หรือวิธีการทำธุรกิจเนี่ยผมว่าเชื่อถือได้มันจะเกิดการแข่งขันที่เราผมคิดว่าสมบูรณ์แบบดีนะครับทีเล็กเนี่ยเราอาจจะอิงไปทางโชว์จากทางอเมริกานะครับทางยุโรปหรือทางที่เราเรียกว่าฝรั่งเนี่ยซะส่วนใหญ่ แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยนะครับผมหรือในช่องเนี่ยเรามีสินค้าหลากหลายจริงๆนะครับจากญี่ปุ่นเราก็มีเกาหลีเราก็มีจีนเราก็มีไต้หวัน ยุโรปอเมริกา เรามีหมดเลย นะครับรวมรวมถึงสินค้าไทยที่เราพยายามปั้นขึ้นมาให้เห็นว่าเออของบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทของคนไทยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ที่เข้ามาเนี่ยผมถือว่าเราเขาคงจะนำเสนอรูปแบบการตลาดของประเทศนั้นๆอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับรสนิยมของของผู้ชมแต่ละท่านนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะชอบการนำเสนอเอ่อทางด้านแบบเกาหลีเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเกาหลี fever มากนะครับตัวรัฐบาลเขาเองตัวเอกชนเขาเองเนี่ยเขามีความร่วมไม้ร่วมมือกันดีเขาถึงได้ทำให้วัฒนธรรมของเกาหลีธุรกิจของเกาหลีเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ ญี่ปุ่นนะครับที่จะเข้าก้าวมาเป็นรายใหม่ผมก็ผมก็คิดว่าก็จะเป็นอีก standard หนึ่งนะครับเราก็ตระหนักกันในอยู่แล้วว่าสินค้าของญี่ปุ่นเนี่ยมีมาตรฐานดีมากนะครับรูปแบบการนำเสนอเนี่ยอันนี้คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะนำรูปแบบไหนเข้ามานะครับแต่เราก็เห็นว่า แบบนี้แหละครับที่จะเกิดการแข่งขันนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากทั้งญี่ปุ่นเกาหลีและอเมริกาทุกอย่างมี standard นะครับ สินค้าของไทยเองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยผมถือว่าธุรกิจนี้จะเริ่มการแข่งขันที่ดีสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ทีเล็กเรายังคงเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับเราก็คงพัฒนามุ่งมั่นนะครับ
Shop at Home สถานีช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การเกิดขึ้นของเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนไปไม่ว่าคำว่าดิจิตอลทีวีจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีที่การเปลี่ยนผ่านจากระบบ เอส ดี หรือ Standard Definition เนี่ยไปสู่ High Definition หรือ เอช ดี เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ภาพของการนำเสนอเนี่ย ดีขึ้นสวยขึ้นนะครับ ตัวทีเล็กเองเราเราพัฒนานะครับแล้วเราก็เพิ่งจะลงทุนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับกับเทคโนโลยีละนะครับ เดี๋ยวคงจะเริ่มเห็นนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนจาก เอช ดี เอ่อ เอส ดี ไปเป็น เอช ดี การถ่ายทำอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าภาพจะสวยขึ้นประเด็นที่สองคือ ตัวสินค้านั่นแหละครับที่เราจะมองว่าเอาสินค้านั้นนะเอามาเป็นซูเปอร์สตาร์ รายการอื่นๆอาจจะใช้เรื่องของคนเรื่องของ วี ไอ พี นะครับมา talk มาคุยมาพูดกันวันนี้ลองดูครับว่า ถ้า วี ไอ พี ของรายการผมจะเป็นสินค้ารูปแบบหรือคำถามมันจะเจาะลึกถึงตัวสินค้าได้เป็นอย่างไรนะครับ การถ่ายทำนะครับนอกเหนือจากตัวสินค้าเองเราจะมีตัวพิธีกรเข้ามาเสริมพิธีกรเนี่ยหรือตัว N N Endorse หรือองค์ประกอบเนี่ยเราจะมีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ดารานักแสดงนะครับผู้เชี่ยวชาญหรือแม้แต่พิธีกรที่เราฝึกปรือมานะครับจาก สาม สามสี่ ปีที่เราทำเรื่องของ Home Shopping มาเนี่ยเราก็มีมีพิธีกรนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของข้อมูลสินค้าในเรื่องเรื่องของการนำเสนอนะครับผมเชื่อว่าหมดนี่แหละครับคือ combination ที่จะทำให้ช่อง Home Shopping ของ tv Direct เนี่ยน่าดู
หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Shop at Home เตรียมพบกับความมันสุดโดดเด้งแบบนี้ และแบบนี้
มาแล้วเว้ย
มาแล้วว่า
อันนครปฐมแล้วก็มาก็มาเออ
ถึงกันแล้วนครปฐม
เราจะบุกไปถึงบ้านคุณ เพื่อทดสอบว่าคุณใช่แฟนตัวจริงของเราหรือไม่ พบกับรายการ Shop at Home to You รายการที่จะบุกตะลุยไปร้องรำทำเพลง แจกจ่ายความสุขให้แฟนพันธุ์แท้ Shop at Home ตัวจริง และร่วมลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ Shop at Home to You ออกปฏิบัติการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทาง Shop at Home สถานีช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Shop at Home
แค่เปิด Shop at Home ครับ
อัตราการเติบโตของทิวเล็กเนี่ยสอง digit ทุกปี นะครับแต่ก็ต้องเรียนว่า ในมุมของของตลาดโดยรวมมูลค่าโดยรวมเนี่ยถือว่ายังน้อยนะครับผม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 ก็คงอยากจะเชิญชวนนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยลองลองได้มีโอกาสสั่งซื้อสินค้าทางทีวีช้อปปิ้งหรือโฮมช้อปปิ้งดูนะครับเพียงแต่เลือกหน่อยนะครับว่า สั่งซื้อจากใครนะครับมีมาตรฐานขนาดไหนความน่าเชื่อถือมียังไงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันว่า ในวงการของโทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ยเราก็มีผู้เล่นเข้ามาหลากหลายประเภทนะครับคงจะต้องใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปไปปิดกั้นอะไรกันได้นะครับมันเป็นมันเป็นช่องทางการรับชมของคุณผู้ชมนะครับสิ่งที่ทีวีช้อปปิ้งต่างๆหรือโฮมช้อปปิ้งต่างๆพยายามจะทำก็คือเราอยาก set standard นะครับเราอยากเพิ่มบริการหลังการขายนะครับ service standard เนี่ยให้ดีขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะ มี มีความรู้นะครับในการตัดสินใจมีองค์ประกอบองค์ความรู้ที่จะเลือกสินค้าสักตัวหนึ่งลองดูหลายๆช่องดูก็ได้นะครับแล้วก็มาดูกันว่าอุ๊ยตัวนั้นเขาขายครีมตัวนี้ไอ้นี่ช่องนี้ขายครีมตัวนั้นมันเป็นใกล้ๆกันต่างกันอย่างไรข้อมูลครบ นะครับแล้วตัดสินใจ ผมเชื่อว่าการดูรายการของ Home Shopping นะครับผู้ชมทางบ้านได้ความรู้เพิ่มขึ้น นะครับเพราะคุณจะรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ของทุกตัวละครับเขาจะนำเทคโนโลยีเขาจะนำจุดเด่นเขาจะนำจุดดีของเขาเนี่ยมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมเก็บตรงนี้ไปนะครับแล้วลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าอันไหนเนี่ยเหมาะสมที่จะซื้อตรงใจตรงโจทย์กับ กับตัวของเราไหมว่าสินค้าตัวนี้โอ้โหมันมันโอเคประมาณนั้นไหมการรับประกันคุณภาพการรับประกันความพึงพอใจมีไหมนะครับอันนี้แหละครับที่ผมคิดว่า มันจะทำให้ปีนี้กับปีหน้าเนี่ยธุรกิจของ Home Shopping เนี่ยจะเกิดการแข่งขันที่ดีแต่ก็ยังโตขึ้นนะครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่าใครไม่สั่งซื้อสินค้าทางโทรทัศน์นะครับ ถือว่าไม่ค่อยทันสมัย นะครับเบอร์ต่างๆเนี่ยลองดูครับชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นนะครับของอย่างของทิวเล็กเองเนี่ย เรามีช่องเอ่อก็หลายช่องอยู่นะครับในหลายในหลายแพลตฟอร์มนะครับเพราะว่าทิวเล็กเองเนี่ยเรา เราเป็นเจ้าตลาดเนี่ยเราก็มีการออกอากาศเนี่ยในหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าเราใช้ จานกล่องไหนก็ตามตามแต่หรือแม้แต่ของ psi เนี่ยซึ่งได้รับผลการตอบรับที่ค่อนข้างดีมากนะครับ จานจานไทยคม เค ยู Band ไม่ว่าจะเป็นใน True Vision เนี่ยเราก็จะมีช่องที่ที่เป็น Home Shopping เพียงแต่ว่าบางสินค้าอาจจะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น general นะครับสามารถไปได้ทุกแพลตฟอร์มบางสินค้าอาจจะแตกต่างกันเพราะว่ากลุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะครับกลุ่มของ โทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ย ถ้าเป็น True Vision เนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพนะครับในขณะที่กลุ่มของ psi นะครับอันนี้จะอยู่กระจายทั่วประเทศนะครับ character หรือวิธีการหรือรสนิยมเนี่ยอาจจะมีต่างกันและมีเหมือนกันอันนี้แหละครับที่ ที เอ็กซ์ เราพยายามเจียระไนและ tailor-made ลงไปตามความประสงค์ของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย นะครับในเช่นเดียวกันในฐานะของของผู้ประกอบการนะครับในฐานะของเจ้าของสินค้าที่มีกระจายตัวอย่าคิดว่าเฉพาะคนกรุงเทพเท่านั้นที่ทำธุรกิจได้ นะครับวันนี้มันเป็นการเปิดโอกาส นะครับถ้าท่านไหนนะครับมีไอเดียดีๆนะครับก็สามารถที่จะนำเสนอสินค้าเนี่ยมาที่ ที เอ็กซ์ ได้นะครับเรามีช่องทางของ Home Shopping เนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกแพลตฟอร์มนะครับ
Shop at Home สถานีช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานีที่จะคอยเติมความสุขส่งตรงถึงบ้านคุณ ด้วยสินค้านวัตกรรมหลากหลายจากทุกมุมโลก คุณจะเพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้งที่บ้านคุณ Shop at Home จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สะดวกขึ้น เร็วขึ้น เปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆของคุณให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยสินค้าที่ผ่านการคัดสรรทั้งแนวคิดและคุณภาพ พร้อมรับประกันความพอใจ และบริการหลังการขายที่เพียบพร้อม Shop at Home สถานีช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานีเดียวที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น